คนลายมือกากบาทฝ่ามือ อย่าให้โกรธเป็นจริงตามพูด อาถรรพ์แรงเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท มันมีอารมณ์แฝง มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ในภาวะจิตใจ พูดไปตามนั้น จะเกิดเรื่องแบบนั้น ท่านเคยเป็นหรือไม่ ถ้าท่านเคยมีลักษณะพิเศษเกิดขึ้นในโชคชะตาไม่ว่าจะเป็น sixth sense แรง สัมผัสพิเศษ มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ท่านไม่รู้ ก็คือความโกรธ พลังอาถรรพ์เกิดขึ้นอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ เวลาที่ท่านโมโหใครบางคน บางครั้งบางคราวท่านไม่มีเจตนาใดทั้งสิ้น แต่ด้วยวาจามันหลุดมันรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเด็กเข้ามายุ่งข้องเกี่ยวกับท่าน ครับเด็กน้อยครับลูกหลานเหลนโหลนปู่ย่า ครับท่านอาจจะรู้สึกหงุดหงิด และเอ่ยวาจาออกไป สิ่งต่างๆมันเป็นคำสาปแช่งโดยไม่รู้ตัว อาถรรพ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ หรือคนลายมือกากบาท แฝงเหมือนมีอะไรบางอย่าง สิงอยู่ภายในกายของท่าน บางคนอาจฟังดูแล้วอาจจะไม่เชื่อ เพราะว่า นะครับมันฟังดูเหมือนกับคนมีองค์ลักษณะมีองค์ แต่บอกได้เลยครับ นี่นะครับ สายลายมือกากบาทเราเปรียบเหมือนคนมีองค์นะครับ เรามีอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่ภายในกายของท่าน รับความดุความดุดันเกิดขึ้นในโชคชะตา ที่เอ่ยวาจาคำไหนมันจะเป็นไปตามนั้น ไม่มีคำที่จะเอ่ยไปแล้วไม่เกิดผล สิ่งต่างๆจะเกิดผลกับสายลายมือกากบาท คลิปนี้มีเรื่องเล่าครับ เรื่องเล่าของบุคคลท่านหนึ่ง แต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อาจจะเป็นบทประพันธ์ นิยายแต่งขึ้น หรือเรื่องนิทานก็ได้ มีหญิงสาวผู้หนึ่งนะครับ เธอเป็นคนลายมือกากบาท เอกตรงกลางหัวใจ เธอมีความตั้งใจตั้งมั่นที่จะเอาจริงเอาจังรับศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ แต่ว่ามีบุคคลท่านหนึ่งก็คืออริของเธอนั่นเอง นับเป็นชายหนุ่มรูปงาม มาคอยดุด่าว่ากล่าวเธอ ชอบพูดถึงเธอเสียหายหาย เธออ้วนอย่างนั้น ครับเธอเป็นอย่างนั้นเธอเป็นอย่างนี้ เธอสิวเยอะนะครับ หน้าตาไม่ดี นะครับขี้หงุดหงิดได้ขี้โมโห แต่จริงๆแล้วผู้ชายคนนั้นแอบชอบเธออยู่ แต่ให้ทำไงได้ล่ะ นะครับ ผู้ชายคนนี้ จีบหญิงสาวคนนี้ไม่เป็น ให้ทำยังไงล่ะ เธอจึงพยายามพูดคุย นะครับ ผู้ชายคนนี้พยายามพูดคุย เจรจานะครับ สารพัดพยายามหยอกเย้านะครับ แต่ด้วยวาจาใช้คำพูดไม่เป็นนะครับ พูดสารพัดสารเพทำให้ผู้หญิงคนนี้เข้าใจผิด นะครับ แต่ว่าเธอเป็นคนเซนแรง สัมผัสพิเศษเกิดขึ้นกับเธอผู้นี้ เธอรู้สึกว่า มันเหมือนถูกคุกคามนะครับ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เรื่อง น่ารังเกียจ อยากจะให้เธอผู้ชายคนนี้ไปไกลๆ นะครับ แต่เธอนั้นหลุดวาจาบอกว่า ขอให้ผู้ชายคนนี้ หกเขาล้ม หกกระแมนตีลังกา เจ็บปวดรวดร้าวภายในใจ ท่านเชื่อหรือไม่ครับ เพียงแค่เอ่ยวาจาเล่นๆ ไม่มีเจตนาใดทั้งสิ้น ครับ ก็รู้นั่นแหละว่าเขามาแย่ เกิดเหตุการณ์ขึ้นภายใน 2-3 เดือนก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น หญิงสาวบอกว่าให้ผู้ชายคนนี้หกกระเมนตีลังกา ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาบอกได้เลยว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน เพราะว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เขากำลังตัดใจจากหญิงคนนี้ เขาไม่มีคนรักใหม่ และความรักของเขาเหมือนกับเกิดเหตุการณ์ที่หกกระเมนตีลังกา ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ก็เกิดลื่นล้มถลายหกกระเมนตีลังกา ไม่ว่าจะเป็นความรัก พูดจากันอยู่ดีๆ ก็เกิดความโกรธความเกลียดหกกระเมนตีลังกา ไม่ว่าจะทำสิ่งไหนก็หกกระเมนตีลังกา เกิดความย่ำแย่ แม้กระทั่งเขาจบจากมหาลัยไปแล้ว ไปทำงานต่อ เขาก็หกกระเมนตีลังกา เกิดความย่ำแย่ไปตลอดชีวิต เอ้ย ทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้ล่ะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคนคนนี้ มันเป็นคำสาปแช่งจริงหรือไม่ เขาก็เริ่มสงสัย จึงได้กลับเดินทางมาหาเธอ เธอก็บอกว่า ฉันไม่ได้สาปแช่งเธอนะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น เพียงแค่ฉันพูดเล่น แต่ด้วยความอารมณ์มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจริงเหรอ ผู้ชายบอกว่า ให้เธอถอนคำพูดเด็ก เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้ชีวิตของฉันหกกระเมนตีลังกา คำพูดที่เธอพูดเล่น มันเอ่ยวาจานั้นออกมาเนี่ย มันเป็นจริงไปตามนั้น ให้เธอถอนได้ไหม หญิงสาวก็บอกว่ามันเลอะเทอะนะ มันไม่จริงหรอก สิ่งต่างๆที่เธอพูดมา มันเป็นเรื่องเลอะเทอะ มันเป็นไปไม่ได้ เธอจะทำแบบนี้ได้อย่างไร เออนะ เธอพูดไปเหอะ เธอพูดว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นโมฆะ ให้เกิดความสุขความเจริญ ให้เกิดความร่ำรวย ด้วยทรัพย์สินเงินทองกับตัวข้าพเจ้า ให้เธอพูดแบบนี้ได้หรือไม่ล่ะ ได้สิ ก็แค่คำพูด มันจะเป็นไปตามนั้นหรือ ตั้งแต่นั้นมาหญิงสาวก็พยายามดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น บอกได้เลยครับ ผู้ชายคนนี้ชีวิตเปลี่ยนไป จากหกเขมรตีลังกา เป็นเศรษฐีเงินล้าน ผู้ชายคนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง72 ล้าน รวยเป็นอย่างมาก จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหกเขมรตีลังกา กลายเป็นเศรษฐี ขับรถเบนซ์เอชคลาสเป็นเศรษฐีเงินล้าน เธอจึงตกใจมากว่าวาจาของเธอนั้นศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะเนี่ย จึงไปขอสิ่งต่างๆกับผู้ชายคนนี้ พี่จำคำมั่นสัญญากับน้องได้หรือไม่ ว่าพี่จะแต่งงานกับน้อง ผู้ชายคนนี้บอกว่า ก็เธอเป็นคนทิ้งเราก่อนนี่ แล้วเราจะแต่งงานกันได้อย่างไร ก็เธอเป็นผู้ทิ้งเรา และตอนนี้เรารวยแล้ว เธอจะมาอยู่กับเราคงเป็นไปไม่ได้ นั้นถ้าเธอทิ้งเราไป เธอไม่ตกลงตามคำมั่นสัญญา ฉันจะเปลี่ยนคำอวยพรเป็นคำสาปแช่ง เธออย่าทำแบบนั้นนะ เรากำลังเฮงเรากำลังปังอยู่ เธอจะทำแบบนั้นได้ไง ไม่งั้นเธอต้องแต่งงานกับเรา เพราะเธอเคยมั่นสัญญากับเราไว้ ได้ เธอแต่งงานกับเราได้ แต่เธอต้องเป็นน้อย เราได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารักมากแล้ว เพราะชะตาชีวิตของเราสำเร็จด้วยวาจาเสร็จของเธอ เธอเอ่ยวาจาแช่งฉันเอาไว้ ให้ฉันร่ำรวย ให้ฉันสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แล้วเธอก็ไม่เชื่อในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ฉันก็ร่ำรวยแล้วไง ฉันก็ประสบความสำเร็จแล้วไงฉันก็แต่งงานแล้ว เธอยังมาทวงคำนั้นได้อย่างไร เพราะว่าเธอเป็นคนพูดเองว่ามันไม่จริง เอายังไงก็แล้วแต่ ฉันก็อยากให้เธอทำตามคำมั่นสัญญา เธอตกลงไปตามนั้นไหมล่ะ ถ้าเธอตกลง ฉันจะขอให้เธอร่ำรวยยิ่งกว่านี้เป็น10 เท่า ได้ตกลง เธอเอ่ยวาจามาได้เลย ขอให้เธอรวยเป็น10 เท่า ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็น100 ล้าน ขอให้เป็นไปตามนั้น เชื่อหรือไม่ครับ ผู้ชายคนนี้ ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็น100 ล้าน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีสมบัติพัสถานที่ร่ำรวย ติดลำดับ เป็นเศรษฐีเงินล้าน และเธอตกลงว่าจะรับผู้หญิง หญิงสาวบอกว่าให้ผู้ชายคนนี้หกเขมรตีลังกา ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาบอกได้เลยว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน เพราะว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เขากำลังตัดใจจากหญิงคนนี้ เขาไม่มีคนรักใหม่ และความรักของเขาเหมือนกับเกิดเหตุการณ์ที่หกเขมรตีลังกา ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุขับมอเตอร์ไซค์อยู่ก็เกิดลื่นล้มถลายหกเขมรตีลังกา ไม่ว่าจะเป็นความรัก พูดจากันอยู่ดีๆ ก็เกิดความโกรธความเกลียดหกเขมรตีลังกา ไม่ว่าจะทำสิ่งไหนก็หกเขมรตีลังกา เกิดความย่ำแย่ แม้กระทั่งเขาจบจากมหาลัยไปแล้ว ไปทำงานต่อ เขาก็หกเขมรตีลังกา เกิดความย่ำแย่ไปตลอดชีวิต เอ้ยทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้ล่ะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคนคนนี้ มันเป็นคำสาปแช่งจริงหรือไม่ เขาก็เริ่มสงสัย จึงได้กลับเดินทางมาหาเธอ เธอก็บอกว่าฉันไม่ได้สาปแช่งเธอนะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น เพียงแค่ฉันพูดเล่น แต่ด้วยความอารมณ์มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจริงเหรอ ผู้ชายบอกว่า ให้เธอถอนคำพูดเด็ก เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้ชีวิตของฉันหกเขมรตีลังกาคำพูดที่เธอพูดเล่น มันเอ่ยวาจานั้นออกมาเนี่ย มันเป็นจริงไปตามนั้น ให้เธอถอนได้ไหม หญิงสาวก็บอกว่ามันเลอะเทอะนะ มันไม่จริงหรอก สิ่งต่างๆที่เธอพูดมา มันเป็นเรื่องเลอะเทอะ มันเป็นไปไม่ได้ เธอจะทำแบบนี้ได้อย่างไร เออนะ เธอพูดไปเหอะ เธอพูดว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นโมฆะ ให้เกิดความสุขความเจริญ ให้เกิดความร่ำรวยช่วยทรัพย์สินเงินทองกับตัวข้าพเจ้า ให้เธอพูดแบบนี้ได้หรือไม่ล่ะ ได้สิ ก็แค่คำพูด มันจะเป็นไปตามนั้นหรือ ตั้งแต่นั้นมาหญิงสาวก็พยายามดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น บอกได้เลยครับ ผู้ชายคนนี้ชีวิตเปลี่ยนไป จากหกเขมรตีลังกา เป็นเศรษฐีเงินล้าน ผู้ชายคนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง72 ล้าน รวยเป็นอย่างมาก จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหกเขมรตีลังกา กลายเป็นเศรษฐี ขับรถเบนซ์เอชคลาสเป็นเศรษฐีเงินล้าน เธอจึงตกใจมากว่าวาจาของเธอนั้นศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะเนี่ย จึงไปขอสิ่งต่างๆกับผู้ชายคนนี้ พี่จำคำมั่นสัญญากับน้องได้หรือไม่ ว่าพี่จะแต่งงานกับน้อง ผู้ชายคนนี้บอกว่า ก็เธอเป็นคนทิ้งเราก่อนนี่ แล้วเราจะแต่งงานกันได้อย่างไร ก็เธอเป็นผู้ทิ้งเรา และตอนนี้เรารวยแล้ว เธอจะมาอยู่กับเราคงเป็นไปไม่ได้ นั้นถ้าเธอทิ้งเราไป เธอไม่ตกลงตามคำมั่นสัญญา ฉันจะเปลี่ยนคำอวยพรเป็นคำสาปแช่ง เธออย่าทำแบบนั้นนะ เรากำลังเฮงเรากำลังปังอยู่ เธอจะทำแบบนั้นได้ไง ไม่งั้นเธอต้องแต่งงานกับเรา เพราะเธอเคยมั่นสัญญากับเราไว้ ได้ เธอแต่งงานกับเราได้ แต่เธอต้องเป็นน้อย เราได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารักมากแล้ว เพราะชะตาชีวิตของเราสำเร็จด้วยวาจาเสร็จของเธอ เธอเอ่ยวาจาแช่งฉันเอาไว้ ให้ฉันร่ำรวย ให้ฉันสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แล้วเธอก็ไม่เชื่อในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ฉันก็ร่ำรวยแล้วไง ฉันก็ประสบความสำเร็จแล้วไง ฉันก็แต่งงานแล้ว เธอยังมาทวงคำนั้นได้อย่างไร เพราะว่าเธอเป็นคนพูดเองว่ามันไม่จริง เอายังไงก็แล้วแต่ ฉันก็อยากให้เธอทำตามคำมั่นสัญญา เธอตกลงไปตามนั้นไหมล่ะ ถ้าเธอตกลง ฉันจะขอให้เธอร่ำรวยยิ่งกว่านี้เป็น10 เท่า ได้ ตกลง เธอเอ่ยวาจามาได้เลย ขอให้เธอรวยเป็น10 เท่า ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็น100 ล้าน ขอให้เป็นไปตามนั้น เชื่อหรือไม่ครับ ผู้ชายคนนี้ ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็น100 ล้าน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีสมบัติพัสถานที่ร่ำรวย ติดลำดับ เป็นเศรษฐีเงินล้าน และเธอตกลงว่า จะรับผู้หญิงเป็นภรรยา
ทั้งคู่อยู่ด้วยกันมีความสุขเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ด้วยความที่หญิงอยู่กับหญิงด้วยกัน ก็รู้สึกจะคอมเมนต์กัน หญิงสาวเกิดความคอมเมนต์กับภรรยาหลวงของเธอ บอกได้เลยว่ามันเหมือนดูถูกเหยียดหยามข้าพเจ้า วาจาของข้าพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ก็จริง แต่ว่าข้าพเจ้าไม่อยากจะแช่ง หรือให้ร้ายใครเด็ดขาด หญิงคนนี้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับชายหนุ่มบอกว่าอย่าทำนะเธอ เธออย่าคิดทำเพราะว่าคนนี้เราก็รัก ส่วนตัวเธอเราก็เคยรัก แต่ตอนนี้เราเป็นภรรยากันแล้ว เราเป็นสามีภรรยา เราควรที่จะค่อยๆปรับความเข้าใจ แก้ไขกับทุกสิ่งทุกอย่าง หญิงคนนี้ก็พยายามอดทนเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความที่หญิงสาวเขม่นกันทั้งคู่พญาหลวงเกิดความเขม่นพญาน้อย แต่หารู้ไหมว่าพญาน้อย เธอว่าจาสิ เธอแช่งใครแล้วจะเป็นไปตามนั้น ที่เธออยู่ทุกวันนี้ เธอยังไม่รู้หรือไงผู้ชายพูด เธอไม่รู้หรือยังไง ว่าผู้หญิงคนเนี้ยวาจาสิทธิ์พูดให้เรารวยขึ้นมา เธอไม่รู้หรือยังไงพญาหลวงตอบกลับไปว่า อย่าเลอะเทอะนะพี่ มันเป็นเรื่องเลอะเทอะ มีที่ไหนพูดแล้วจะรวย เธอลองดูไหมล่ะ ฉันไม่ขอยุ่งในใดทั้งสิ้นแล้ว แล้วเธอจะได้รู้ หญิงสาวพญาหลวง หารู้ไหม สนใจกับเรื่องสิ่งที่เธอ สนใจอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมกับทุกสิ่งทุกอย่าง เธอสนใจกับเรื่องของเธอ จนลืมสิ่งนี้ไป ว่าวาจาสิทธิ์เรื่องมูเตลูนั้นมีจริง นะครับ เธอจึงคิดว่าผู้หญิงคนนี้เล่นของเหรอ จริงๆไม่ใช่ครับ เธอมีวาจาสิทธิ์คำพูดคำไหนคำนั้น เกิดขึ้นเขาเรียกว่าตามติดมาตั้งแต่อดีตชาติ หนุนดำนุยตาเธอมาตั้งแต่เกิด นะครับ เธอจึงเดินเข้าไปหาเรื่องพญาน้อย ก็มาสิคะ น้องขากลัวพี่ไหมครับ พญาน้อยอายุมากกว่านะครับแต่เรียกเธอว่าพี่ ถ้าเมียหลวงเรียกว่าพี่ แล้วยังไงล่ะคะ ก็เดี๋ยวจัดให้ ครับพยายามหาเรื่องเธอ นะครับ แต่ว่าเธอก็รู้ว่าวาจาสิทธิ์ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าพูดไปมันจะเกิดทำให้เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แทบจะทนไม่ไหวแน่นอน ปัญหาต่างๆมีวิธีแก้ก็คือเงียบ แต่ด้วยวันเวลาผ่านไป ทั้งคู่มีลูกชายและลูกสาว ภริยาหลวงมีลูกชาย ภริยาน้อยมีลูกสาว ครับด้วยวาจาสิทธิ์นะครับ เธอพูดให้ลูกสาวตัวเองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ลูกสาวเจริญเอาเจริญเอา แต่ว่าไม่เคยพูดให้ลูกชาย ของภรรยาหลวงเลย ไม่เคยแช่งไม่เคยทำอะไรทั้งนั้น แต่ว่าไม่พูดให้ ไม่อยากให้ได้ดี ไม่อยากสนใจ เพราะว่าไม่เคยให้เกียรติเธอ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ให้เกียรติเธอ เธอก็ไม่ได้สนใจว่าเธอจะเป็นยังไง ลูกชายเธอจะเป็นยังไง ในเมื่อก็เคยแนะนำพูดคุยเจรจาบอกว่าโรงเรียนนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่เธอบอกว่า เธอเก่งตายละ สิ่งที่เธอพูดกล่าวมา พูดด้วยความแดกดัน กระแทกกระทั้น เจ็บปวดรวดร้าวแทบจะทนไม่ไหวนะครับ เธอเก็บกดอัดอั้นตันใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง เธอพยายามอดทนแล้ว แต่ว่าเธอก็อดทนสำเร็จ นะครับ เธอจึงทำให้ลูกสาวของเธอนะครับ ได้แต่งงานกับเศรษฐี นะครับ มียศมีตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ สิ่งดีๆสิ่งดีงามมันเกิดขึ้นแก่ตัวเธอ แต่กลับกัน ลูกชายของหญิงผู้นั้น ชีวิตย่ำแย่ตกต่ำ ไม่เจริญรุ่งเรือง พอเป็นในลักษณะนั้นครับ สามีของเธอจึงตอบว่า เธอแช่งลูกชายเขาเหรอ เธอทำอย่างนั้นได้ยังไง ผู้หญิงตอบไปกับว่า ไม่มีทางที่ฉันจะแช่งเขา เธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนิสัยยังไง ผู้ชายก็กลับมาคุ้นคิด คิดไต่ตอง เออจริงวะ ผู้หญิงคนนี้ จะแช่ง แช่งได้ยากมาก ตั้งแต่ฉันรู้จักกับเขา ตั้งแต่มหาลัย เขาไม่มีทางแช่งเด็ดขาด นอกจากเขาพูดจาโดยที่เขาไม่มั่นใจด้วยซ้ำวันนั้นก็ถึงแช่ง ผู้ชายถึงเชื่อ ครับแต่หารู้ไหมภรรยาหลวงเริ่มกลับเชื่อว่าเธอแช่งได้ ก็คิดเป็นตุเป็นตะว่าเธอน่ะแช่งลูกชายเขา ว่าลูกชายเขาจะพังพินาศ จริงๆแล้วหารู้ไหมครับ ลูกชายเขาไม่ดีเอง ลูกชายเขาโมแต่เสเพ นะครับไม่สนใจการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง จนไม่สำเร็จนะครับ เธอจึงไปหาหมอ หมอในที่นี้ก็รู้อยู่นะครับ ว่าหมอไสยศาสตร์นั่นเอง นะครับ มายุ่งเกี่ยวกับเธอ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่วาจาเธอเสร็จ เธอพูดบอกว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหมดมาลายหายไปสิ้น เป็นไปตามนั้นจริงๆ หมด แล้วก็หายไปเลย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมด นะครับ ทำให้ชะตาชีวิตของผู้หญิงคนนั้น เมียหลวงภรรยาหลวงย่ำแย่ไปด้วย เพราะว่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น นะครับ จะจริงไม่จริงโปรดใช้วิจารณญาณสายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจ วาจาสิทธิ์ เราแวะระวังคำพูดของท่านดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ